สวัสดีค่ะแม่แอน
อ่าพ่ออินครับ
แล้วก็เบบี้เกนนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง
<laughs> เรื่อง
หนึ่งปีที่ผ่านมาที่มีเบบี้เกน
คือตอนนี้เบบี้เกนอายุประมาณหนึ่งขวบหนึ่งเดือนเนาะก็กำลังซ่าเต็มที่วันนี้คลิปนี้นะฮะเราจะมาคุยกันว่าหนึ่งปีที่ผ่านมามันเป็นยังไงกันบ้าง
ขวบหนึ่งเดือน ใช่ ที่เลี้ยงเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างชีวิตเราเปลี่ยนแปลงยังไง
โอเคติดตามกันครับ ในคลิปนี้นะคะเด็กๆอย่างเบบี้เกนเนี่ยมันก็จะซนนะคะก็จะวิ่งไปวิ่งมานิดนึงก็ดังนั้นแม่แอนเป็นคนพูดหลังนะเพราะอินจะเสริมแล้วคอยดูน้องไปนะฮะ
ใช่เขาก็จะวิ่งวนไปวน ใช่ ค่ะโอเคหนึ่งปีที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าคือเดี๋ยวเราต้องแถลงไขก่อนเนอะหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยพ่ออินแม่แอนอายุเยอะขนาดนี้แล้วทำไมคิดจะมีลูกอีก
<laughs> คือเรามีลูกสองคนมาก่อนใช่ไหมฮะใช่ไหม
ใช่ ถูกอ่ะเกตกายดิเธอจะไปไข่ที่ไหนไว้อีก
อันนี้ เเดี๋ยวนับก่อนนับก่อน
ฮะ
official มีสอง
อ๋อ ตีปากเลย
อ่ะน้องเกณไม่ได้เป็นลูกคนแรกของพ่ออินแม่แอนเรามีน้องเกรซอายุสิบสองแล้วมีน้องกายอายุเก้าปีแล้วดังนั้นเนี่ยมันจะห่างมาก
ใช่ น้องกาย ใช่ ใช่
สังเกตว่าห่างจากน้องเกณเก้าแปดปีกับสิบเอ็ดปี
แปดปีน้องกายใช่ค่ะแล้วคือแม่ๆหลายคนก็ถามหรือแบบน้องๆหลายคนก็ถามว่าคิดยังไงคือชีวิตสบายแล้ว
งั้นมันห่างมากเลย คือหมายถึงว่าไม่ต้องเลี้ยงลูกเท่าไหร่แหละเพราะว่าลูกโต
ไม่ต้องประคบประหงม ใช่หรือบางทีเราจะออกไปธุระข้างนอกเขาสามารถอยู่บ้านกับพี่เลี้ยงแม่บ้านได้โดยที่เราไม่ต้องเป็นห่วงมากอะไรอย่างนี้
อ่า ตอบตรงนี้เลยค่ะนะเหตุผลที่มีก็เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า พลาดเอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เราตั้งใจต้องบอกว่าเราตั้งใจมีเพราะว่าหนึ่งคือช่วงนั้นอ่ะพ่ออินแม่แอนคือพอเรามีลูกเราใช้ชีวิตคลุกคลีกับลูกอ่ะพอเกตกายเริ่มโตเริ่มห่างเขาเริ่มแบบเหมือนอยาก
ตั้งใจตั้งใจตั้งใจ ไปโรงเรียนกันหมดเลย
อยากมีชีวิตส่วนตัวกลายเป็นว่าเราสองคนอยู่กันเองสองคนเกิดเหงา
<laughs> เหงาเหงา
เหงาแล้วแบบเหมือนทำอะไรไม่ถูกเพราะว่า
เอ๊ะเหงาหรือเปลี่ยว
เหงาเหงาเหงาเพราะว่าทุกทีที่ผ่านมาที่แบบใช้ชีวิตมาเลี้ยงดูน้องเกดน้องกายอ่ะคือเหมือนกิจกรรมทุกสิ่งอย่างที่เราทำอ่ะ
อ๋อเหงาเหงาโอเค มันก็ผูกพันเนาะ
คือยึด ยึดว่าลูกอยากทำอะไรเป็นหลัก
เออเออ
เออกลายเป็นว่าใช้ชีวิตสองคนผัวเมียแบบไม่เป็นอะไร
คืออยู่อยู่กับลูกมาเจ็ดปีอย่างเงี้ยเจ็ด่แปดปีนะตลอดเวลาคุกคีอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันเช้าเย็นเย็นเช้าเย็นเย็น
ใช อ่ะคือจะกินข้าวเราก็เหมือนต้องนึกก่อนเฮ้ยลูกอยากกินอะไรลูกชอบกินอะไรจะไปเที่ยว
อ่า
ไปที่นี่ลูกจะสนุกไหมจะ happy ไหมเหมาะกับลูกไหมอะไรประมาณ
เอาโดยสรุปเลยแล้วกันเพราะอันนี้เดี๋ยวมันจะไปไกลมันไม่ใช่ประเด็นที่เราจะคุยกันก็คือว่าเหงานั่นเองพอลูกเราโตปุ๊บเราไม่มีอะไรให้ทำไง
อ้าว ใช่
เราก็เลยทำกันเอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใครที่ติดตามแม่แอนนะคะมานานเนี่ยจะรู้ว่าเราอยู่คอนโดเนาะแต่ก่อนนะเราอยู่มาสิบปีเลยทีเดียวแต่ว่าเอ่อพอปีที่สิบเนี่ยเรามาซื้อบ้านหลังนี้นะแล้วปรากฏว่าบ้านมันมีห้องเยอะไงแล้วก็นับไปนับมาทุกคนจองไปหมดแล้ว
ใช่ อืม ใช่ ใช่ เหลือห้องนี้ห้อง
เหลือห้องนี้แหละห้องเนี้ยห้องเนี้ยก็เลยมันยังว่างอยู่ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะเลี้ยงหมาเป็นห้องอเนกประสงค์
ใช่หรือเป็นห้องทำกิจกรรมนู่นนั่นนี่
หรือว่า จะเป็นห้องนอนเด็กดีก็เลยปล่อยธรรมชาติค่ะคือไม่คุม
ใช่
ไม่คุมกำเนิดปรากฏว่าแป๊บเดียวค่ะมาเลยค่ะมาอย่างรวดเร็วมาแบบ
อืม
มาแบบติดจรวดแบบฮะ
เพราะว่าผู้หญิงเวลาอายุเยอะแล้วปัจจัยในการจะตั้งท้องได้คือผู้หญิงมีส่วนต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่เป็นคู่แต่งงานที่แบบคิดว่าเฮ้ยอนาคตอยากจะมีลูกคือผู้หญิงยิ่งยุคนี้นะมีภาวะความเครียดสูงนะคะไม่ได้จะมีกันง่ายๆเพราะฉะนั้นถ้าแต่งงานแล้วแล้วพร้อมอย่าคิดว่าเที่ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมีทีหลังแม่แอนมีเพื่อนที่แบบไม่ประสบความสำเร็จทางด้านแบบว่าการผลิตลูกเนี่ยเยอะมาก
เอาเครดิตอีก อ่า จริงๆอายุผู้หญิงนะฮะสามสิบขึ้นไปก็มีความยากขึ้นเรื่อยๆแหละนะดังนั้นก็ใครจะมีเดี๋ยวเบบี้เกนจะไปป่วนกล้องนะ
ใช่ กระชากถ้ากล้องสั่นกระชากกระชากอะไรอย่างเงี้ย
จะมีกล้องสั่นนี่ขอ ขอให้รู้ไว้นะฮะว่าเบบี้เกนนะฮะ
ว่าเบบี้เกนกระชากสาย
อ่ะมามาพูดคุยอย่างนี้ดีกว่า
อ่ะ
หลังจากเรามีลูกแล้วนะฮะในวัยสามสิบเก้า
อืม ใช่แม่แอนสามเก้า
นะฮะ เป็นเป็นยังไงบ้างอย่างนี้ก่อน
เหนื่อยค่ะ
เนื่องจากเรามีเป็นลูกคนที่สามไม่ได้ลูกคนแรก
ใช่
ความตื่นตระหนกความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกเราจะพร้อมเราจะได้เปรียบตรงนี้เพราะว่าคนแรกเราจะตื่นตระหนกเฮ้ยทำยังไงเฮ้ยร้องเพราะอะไร
อืม จะต้อง ใช่จะกลัวทุกอย่าง
เฮ้ยมันมีอุปกรณ์ครบหรือยังแต่เนี่ย เรารู้ไงเราผ่านลูกมาสองคน
ใช่
ร้องอย่างนี้พลิกทางนี้
จะเป็นยังไง
เอาถ้าอย่างนี้เราจัดการอย่างนี้
เออ
เราจะเก่งเรื่องนี้มาก
ใช่
แต่ที่เราไม่มีก็คือพละกำลังค่ะ
พลังงาน
ไอตอนที่พ่ออินแม่แอนมีน้องเกรซเนี่ยอายุยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดกับสามสิบแปด สามสิบเก้ามันไม่เหมือนกัน การความพลังวังชาเนี่ยมันไม่เหมือนกันจริงๆเพราะว่าเออ
ไม่เหมือนกันสมัยนั้นคืออดหลับอดนอนน็อกรอบไม่นอนสองวันก็ยังทำงานได้แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแรง
ยังมาทำงานได้เลยเออ คือพอพอเราคนอายุเยอะเนาะเหมือนต้องการการพักผ่อนมากขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเขาเรียกว่าตอนพ่ออินหนุ่มๆเนี่ยพ่ออินอุ้มได้เลยนะสมัยก่อนไม่มีพวกอุปกรณ์แบบช่วยเหลือก็ต้องอุ้มเองเดี๋ยวนี้ยังดีนะมีเป้อุ้มเป้อุ้มนะมีโอ้โหมีแกดเจิตมากมายเลยทำให้มันสะดวกสบายขึ้นมันก็ดีตรงนี้ที่เทคโนโลยีมันไปไกลกว่านี้
ใช่มีรถเข็น ใช่ อืมอืมอืม
ประเด็นที่สองนะฮะนอกจากพลังวังชาเนี่ยนะคะ
ใช่ เรื่อง
ก็เรื่อง
เวลาใช่
เวลาคือเนื่องจากว่าเราเป็นพ่อแม่ที่แบบ full time
ใช่ค่ะ
เป็นพ่อแม่ full time ไม่ได้แปลว่าทำงาน full time นะคือ
คือทำงานอยู่บ้าน
ทำงานอยู่บ้านแล้วก็เลี้ยงลูก full time
ยังโชคดีที่ไม่ต้องแบบไปออฟฟิศตอกบัตรเข้างานไม่ต้องเดินทางอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็ เราไม่มีพี่เลี้ยง
ใช่
เรามีแต่แม่บ้านซึ่งแม่บ้านเนี่ย
เขาก็ไม่ได้สามารถดูแลเต็มที่ได้แล้วแค่ผัดให้ช่วยดูเวลาบางทีเราล้าเนาะเออให้พาออกไปเดินเล่นหน้าบ้านแป๊บหนึ่งให้เราทำงานพัก
แค่มา บางๆนิดนึงนะมาเดินเล่นบ้างอะไรเงี้ยแต่ดังนั้นน่ะประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเป็นการเลี้ยงดูโดยคุณพ่อคุณแม่คนนี้สองคนนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
โดยที่มีตีน้อยคอยวุ่นวายดังนั้นเนี่ย เราจะต้องผัดกันนิดหนึ่งคือเวลาเราไม่มีเลยส่วนตัว
อืม อืม
คือของของแอนเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของปั๊มนมเขาจะมีภารกิจนะ
ใช่ค่ะปั๊มนมทำกับข้าว
มีอะไรบ้าง เออป้อนข้าว
ทำอาหารเบบี้เกนป้อนข้าวอาบ
เออ ส่วนระหว่างที่แม่แอนเขาทำตรงนั้นอยู่แม่แอนก็จะเลี้ยงลูกไม่ได้ดังนั้นอ่ะพ่ออินก็ต้องดูแลเบบี้เกนนะฮะก็คือเล่นบ้างชวนเล่นบ้างสอนนู่นสอนนี่อะไรอย่างนี้นะฮะอาบน้ำก็ช่วยกันอาบอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
อืม อาบน้ำยัง ยังอาบพ่อแม่คนเดียวอาบลูกไม่ได้เลยอะ
เพราะว่าโซนมากอ่ะเดี๋ยวคนนี้ต้องเทียบเลยว่าเลี้ยงมาสามคนเนี่ยไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกันด้วยไหมนะลูกคนสุดท้องจะแสบ
ทนมากเลย ใช่
เนี่ยเนี่ยจะแสบจะเรียกร้อง
อันนี้อาการอาการของลูกคนสุดท้องมาเต็มคือ
อืม
ดื้อเอาแต่ใจ ทุกคนต้องมุ่งให้ความสำคัญกับตัวเอง
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะแบบ
เออเพราะว่า อาจจะเป็นเกี่ยวกับว่าน้องเกรซน้องกายเนี่ยอาเฮียเจ้เนี่ยเขาห่างแล้วไงเขาจะไม่ชวนน้องทะเลาะแล้วเขาจะยอม ทีนี้พอยอมมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือทุกคนยอมหมด <laughs> อ่าได้ได้ได้ใจ
แล้วเนี่ยก็ยิ่งได้ใจไงพอรู้ว่าเออ ขออะไรก็ได้ร้องเดี๋ยวก็ได้ก็เลย
อ่า แต่ว่าจริงๆเราก็มีความ balance นะฮะ เราก็ไม่ได้แบบอยากจะให้ให้
ใช่
spoil อะไรกันขนาดนั้น
อืม
แต่อย่างไรก็ตามมันก็เป็น nature นะ อย่างที่บอกอะของลูกคนสุดท้องก็มักจะเป็นอย่างนี้
อืม
เอ่อพูดถึงของพัฒนาการเนาะนะ พัฒนาการของเด็กที่มีพ่อมีพี่
มีพี่มีน้อง
มีพี่เนี่ยก็จะ
วัย
ไวเพราะว่าเด็กธรรมชาติของเด็กมีการเลียนแบบกันและกันเขาก็จะมองว่า
เลียนแบบ
เออ
พี่ทำได
พี่ก็ทำอะไรทำอะไรยิ่งวัยใกล้กันนะ
้อยาก
ก็จะยิ่งง่าย
อย่างเช่น นอนนอนอยู่คานได้ เห็นพี่เดินไปปูดวิ่งไปนี่ไปนั่นเร็วก็อยากจะลุกเดินขึ้นมาเร็วๆอะไรอย่างนี้
เออก็เลยอยากตัวเองก็รู้จักจะ ก็เป็นเหตุผลที่น้องเกณเนี่ย
มีพัฒนาการที่ไวกว่า
เดินได้เร็ว เดินได้เร็วกว่ากว่าสองคนที่ผ่านมานะฮะ
ใช่
เราก็จะรอดูนะว่าหลังจากขวบหนึ่งเป็นต้นไปเนี่ยนะคะเขาจะมีเพื่อเรื่องของการพูดเรื่องการอะไร ซึ่งมันมีหลายปัจจัย
อืม
ก็อาจจะต้องต้องต้องมาดูกันอีกทีว่าสรุปแล้วเนี่ยพัฒนาการจะเร็วกว่าจริงหรือเปล่า
อืม
นะแต่ได้เห็นได้ง่ายเลยก็คือเรื่องของการเดินเนี่ยเพราะว่าเขาเห็นไงการคลานการปีนการเดินการเล่นหรืออะไร
ใช่
พี่ทำอะไรน้องก็อยากทำแบบนั้น
อ่ะ ต่อไปมันจะเป็นเรื่องที่ในแง่คุณแม่บ้างเนาะนะสำหรับแม่แอนนะคะ การที่มีลูกเนี่ยหนึ่งข้อดีมากๆเลยสำหรับตัวเองนะ ไม่อิงคนอื่นนะ มันทำให้เราผอมลง
อ้าวทำไมอ่ะเกี่ยวอะไร
เพราะว่าหนึ่งนอนน้อย
<laughs>
คือถ้านอนเยอะมันเหมือนจะอิ่มตื่นมาอะไรเงี้ย ฟูกินเยอะนอนหลับกินอิ่มนอนหลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินกินนอนนอนก็จะอ้วนใช่ป่ะในวัยที่แบบเลยเลขสามไปแล้วซึ่งเป็นวัยที่ลดน้ำหนัก
เฮ้ยคนอื่นก็นอนน้อยเหมือนกันบางทีเขาก็ไม่ไม่ลงก็มีเออ
ใช่ แต่สิ่งหนึ่งก็คือแม่แอนปั๊มนมให้นมลูก
อ่าปั๊มนมนี่เกี่ยวโดยตรง
ใช่ มันเหมือนการที่เราออกกำลังกาย
แบ่งสารอาหารอืม
วันหนึ่งสมมติวันหนึ่งปั๊มนมสามรอบสี่รอบห้ารอบอ่ะก็คือออกกำลังกายวันหนึ่งหลายรอบแบบนั้นอ่ะ
ก็กินเข้ามาแบ่งกับลูกกินนั่นแหละ
ใช่แล้วมันก็เลยทำให้เราเหมือนมีการระบบเผาผลาญที่ดี
มันก็เลยมันก็สะโพกเงี้ยอืม
ซึ่งน้ำหนักลงก่อนท้องอ่ะแม่แอนน้ำหนักห้าสิบหกครึ่ง ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ห้าสิบสามก็แปลว่า
อืม อืมก่อนแต่งงานสี่สิบเก้า
<laughs> อย่าไปนับตอนนั้นเด้ อย่าไปนับตอนนั้นเด้
<laughs> เอาเอาเหรอเอาเอา
เออ มันแก่แล้ว
คือช่วงที่น้องเกณฑ์เกิดเนี่ยน้ำหนักต่ำสุดในรอบสิบปีเลย
อืม
นะจะอยู่ที่ หกสิบห้าจุดเก้า ตอนนั้นน่ะตอนปกติจะอยู่ที่หกสิบเก้ากว่าๆตอนนี้ประมาณหกสิบเจ็ด
แล้วตอนนี้ล่ะ เออเออก็ยัง
เพราะว่าแบบตอนนั้นน่ะมีความเหนื่อยเด็กน้อยเนาะเลี้ยงเลี้ยงเด็กอ่อนจะเหนื่อย
คือตื่น
แล้วก็ย้ายบ้านด้วยตอนนั้นน่ะ
ตื่นกินนมทุกสามชั่วโมง
เออมันจะเหนื่อยนิดนึง
เอาจริงตอนนี้ก็ยังไม่ต่างนะเบบี้เกนยังแบบกินนอนไม่เป็นเวลาเลย ก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นคือแล้วแต่คุณแม่แต่ละคนระบบในร่างกายไม่เหมือนกันเนาะก็อย่างถ้าใครแบบว่ายังคิดว่าแบบตอนท้องฉันกินบำรุงลูกไปก่อน
อืม
คือหมอหลายคนก็อาจจะบอกว่ากินให้มันแบบพอดีพอดีเพราะลูกไม่ได้
จริงๆอะเคล็ดลับคืออะไรรู้ป่ะเบรกให้อยู่
ใช
คือ่บางทีอะพอหยุดนมแล้วเบรกไม่เบรกไงกินเหมือนเดิมอ่ะกล้องจะสั่นนิดนึงนะเบบี้เกนเดินผ่าน
ใช่ <laughs> เดินแทรก
กินอ้าวไปอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ
<laughs>
อ่ะก็ถ้ากินกินอยู่เหมือนตอนที่ปั๊มนมแล้วแต่ว่าไม่ปั๊มมันก็จะโดนคุณแม่เต็มๆละ
ใช่ค่ะ
อันนั้นก็เป็นเป็นอะไรที่ต้องเบรกให้ทันนั่นแหละนะคะแล้วก็ต้องเริ่ม
ถูกต้อง
burn ออกกำลังกายแทนเนาะอันนี้อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งแต่ว่า มีหลายคนถามอ่ะมีลูกทำไมต้องมีถึงสามคนไหม
อืม
มันเหนื่อยไหมก็จริงๆก็บอกว่าเหนื่อยแหละแต่ว่าเราก็คิดว่ามันเป็นความสุขของเราบางคนชอบไปเที่ยวบางคนชอบสะสมรถบางคนชอบสะสมบ้านเราสะสมลูกค่ะเราก็ว่าจะ
น่าสนว่าเดี๋ยวเราจะ
สักสิบสองคนเลย
มาไหวค่ะป๊าป๊า
ฮะ สิบเอ็ดคนไว้ลงตัวจริงอีกคนหนึ่งเผื่อตัวสำรอง
สำรองไม่จริงไม่ได้ละ
สิบสองคนไม่ได้ลูกค่ะเมีย
ไม่ใช่
<laughs> ใช้จ่ายเยอะ
คือมีลูกคนหนึ่งค่าใช้จ่ายเยอะมากนะไม่ว่าจะค่ากินอยู่หลับนอนค่าใช้จ่ายค่าสังคมค่านู่นนั่น
อืม เหนือสิ่งอื่นใดนะคะเราก็อยากให้ความรักอย่างเต็มที่นะคะคือถ้าน้องเกรซน้องกายยังเล็กอยู่เราอาจจะไม่กล้ามีมีคนที่สามก็ได้แต่ว่าตอนนี้ก็คือน้องเกรซน้องกายเขาก็ค่อนข้างโตแล้วดูแลตัวเองได้ระดับหนึ่งเราก็อาจจะใช้เวลากับตัวเล็กเนี่ยไอ้น้องเกณเนี่ยได้เยอะขึ้นนะคะก็คิดว่าเป็นการลงทุน
ใช่ คนที่สาม ใช่
ที่ระยะยาวมากๆเนี่ยทำทำลูกเนี่ยนะคะการผลิตลูกเนี่ยแล้วก็เลี้ยงดูเขาเนี่ยมันยาวมากจริงกว่าจะคืนทุนนะฮะ
นี่ป๊ารู้ไหมว่า มันมีคืนทุนด้วยเหรอป๊าป๊า
นี่อย่างน้อยก็คือเป็นผลผลิตของเราไงแต่แต่แต่ยังไงก็ตามเชื่อดิคือระหว่างทางอ่ะมันไม่ได้สามารถวัดเป็นตัวเงินตัวทองได้นะ
อ่ะ อ่ะมันไม่ได้ไหม
มันจะไม่สามารถวัดเป็นตัวเงินตัวทองได้แต่มันคืนมันรูปแบบแบบรางวัลเล็กๆน้อยๆวันนี้ยิ้ม
ใช่ ความสุขให้ชื่นใจ
วันนี้เรียก เรียกป๊าป๊าวันนี้เรียกหม่าม้าอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันก็คืนมาในรูปแบบเนี้ยรางวัล <laughs> แลกกับความวุ่นวายที่เราเสียไปเนาะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันก็ทำให้เราถึงเราจะเหนื่อยแต่เราก็มีความสุข
ใช่แล้วก็ชื่นใจ วันนี้คลิปนี้เริ่มยาวแล้วเนาะป๊าป๊า
อืม
ใช่ค่ะก็เอางี้แล้วกันเดี๋ยววันนี้ อี พี หนึ่งที่เราจะมานั่งพูดคุยกันนะคะเราก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้แต่ว่าถ้าคุณแม่คนไหนนะคะมีอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้
อืม
หรือถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะสามารถทิ้งคำถามไว้ได้เลยเราจะมาคุยกันใหม่อย่างเช่นตัวอย่างคำถามนะอาจจะแบบมีลูกหลายคนควรจะเว้นระยะห่างอายุเท่าไหร่ดีอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้คือเป็นคำถาม
ก็เชิญคุณพ่อคุณแม่มาพูดคุยแชร์ประสบการณ์แล้วกันเนาะมีคำถามดีๆเราจะมาทำ
ใช่
อี พี สองกันนะโอเควันนี้ลาไปแล้วดีกว่าบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายเบบี้เกนบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง ไอ จี และก็ Facebook นะจ๊ะ